Con pace.
ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่อง
E così, dopo tutta questa cosa di,
วัยชราสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแบ่งปันแบบอย่าง
di dolore, di gioia di Giobbe,
ของโยบ ที่เป็นประจักษ์ พยานถึงความอ่อนโยน
la voce del Signore è un'altra cosa.
ของพระเจ้า เช้าวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกสอนคำสอนสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงแบ่งปันคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องความหมายและคุณค่าของวัยชราตามพระวาจาพระเจ้าต่อไป โดยทรงดึงแรงบันดาลใจมาจากโยบ มหาบุรุษในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมมาเป็นหัวข้อในการพิจารณา กับการที่โยบได้เป็นประจักษ์พยานถึงความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการนิ่งเงียบของพระเจ้า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันโดยทรงเกริ่นนำว่า
Il brano,
ความเชื่ออันเด็ด
il brano biblico che abbiamo ascoltato chiude il libro di Giobbe,
เดี่ยว ของโยบท่ามกลา งความทุกข์ยากอันแสนสาหัสของเขานั้น
un vertice della letteratura universale.
ทำให้เขาเข้าใจได้ว่าพระเจ้าซึ่งมักจะทรงนิ่งเงียบในยามที่
Noi incontriamo Giobbe nel nostro cammino di catechesi sulla vecchiaia.
เขาถูกผจญ ก็ยังคงสถิตอยู่กับเขาอย่างน่าพิศวงด้วยความ
Lo incontriamo come testimone della fede
เมตตาและความรัก จากการไถ่กู้ของพระองค์
che non accetta una caricatura di Dio,
เราจะเห็นว่าโยบเป็นประจักษ์พยาน
ma grida la sua protesta di fronte al male
ถึงความเชื่อของเขา ด้วยการไม่ยอมต่อล้อต่อเถียง กับพระเจ้าแต่เขากลับต่อว่าต่อขานสิ่งชั่วร้ายด้วยเสียงอันดังยามที่
finché Dio risponda e riveli il suo volto. E Dio alla fine risponde, come sempre, in modo sorprendente.
ต้องเผชิญ กับมัน จนกระทั่ง พระเจ้าทรง
Mostra a Giobbe la sua gloria, ma senza schiacciarlo,
ตอบ รับและเผย พระพักตร์ต่อเขา พระองค์ทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ต่อโยบ
anzi, con sovrana tenerezza.
โดยมิ ทรงทำให้เขาต้องได้รับ
Come fa Dio sempre, con tenerezza.
ความอับอาย แต่ดียิ่งไป กว่านั้นก็คือด้วยความ
Bisogna leggere bene le pagine di questo libro,
อ่อนโยนของกษัตริย์
senza pregiudizi,
ในความทนทุกข์ของ เขา
senza luoghi comuni, per cogliere la forza del grido di Giobbe.
โยบปฏิเสธไม่ยอมรับทั้งคำอธิบายแบบง่ายๆของเพื่อนในเรื่องสิ่งชั่ว
Ci farà bene metterci alla sua scuola
ร้าย หรือแม้กระทั่ง จะให้ระบายความเจ็บปวดอันรุนแรงของเขาออกมาด้วยการต่อล้อ
per vincere la tentazione del moralismo
ต่อเถียงพระเจ้า
davanti alla esasperazione e all'avvilimento per il dolore di aver perso tutto.
จากนั้นพระองค์ทรงตั้ง ข้อสังเกตว่า
In questo passaggio conclusivo del libro, noi ricordiamo la storia, no?
พระเจ้าเองก็ ทรงตำหนิ เพื่อนของโยบด้วย เช่นกันที่
Giobbe che
ดันทึกทักไปเองว่าพวกเขารู้ไปหมด
perde tutto nella vita, perde le ricchezze, perde la famiglia, perde i figli
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เกี่ยวกับพระเจ้าและเกี่ยวกับความเจ็บปวดรวดร้าวของโยบ
e anche perde la salute e rimane lì piagato
และที่พวกเขามาปลอบใจสุดท้ายมันก็ลงเอยด้วย
in dialogo con tre amici in un quarto che vengono a salutarlo.
การไปตัดสินโยบในแบบที่พวกเขานึกกัน ไปเอง
Questa è la storia.
แต่ใน ขณะเดียวกัน
E in questo passaggio di oggi, il passaggio conclusivo del libro,
โยบก็วางใจในความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งจะเผยแสดงให้เขาเห็นใน
quando Dio finalmente prende la parola.
ช่วงเวลาที่เหมาะสม
E questo dialogo di Giobbe con i suoi amici è come una strada per arrivare al momento che Dio dia la sua parola.
ต่อ มาพระองค์ทรงอธิบายอุปมาในหนังสือโยบ
Giobbe viene lodato che presumevano di sapere tutto,
ที่แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดถึง
sapere di Dio, del dolore.
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงใน ชีวิต
E venuti per consolare Giobbe avevano finito per giudicarlo
ว่าการ ทดลองที่หนักหน่วงจริงๆนั้นมันจะไปตก อยู่ที่ตัวบุคคลในครอบครัวและในผู้คน
con i loro schemi precostituiti. Dio ci preservi da questo pietismo ipocrita e presuntuoso.
ซึ่งมันดูไม่สมส่วนหากเทียบกับความต่ำต้อยและความอ่อนแอ ของมนุษย์
Dio ci preservi
เราทุกคนทราบดีถึงสถานการณ์ที่คนดีต้องตกอยู่ในความทน
quella religiosità moralistica
ทุกข์
e quella religiosità
ซึ่งดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมและสุดจะทานทนได้
di precetti e che ci dà una certa presunzione
แต่ทว่าเรายังคงต้องเชื่อมั่นในพระ สัญญาของพระเจ้าเฉกเช่นเดียวกับโยบ
e che porta al fariseismo e all'ipocrisia.
โดยเฉพาะอย่าง ยิ่งกับบรรดาพ่อแม่
Ecco come si esprime il Signore nei loro confronti.
ของเด็กๆที่ทุพพลภาพขั้นรุนแรง ผู้ ที่เจ็บป่วยเรื้อรัง
Così dice il Signore:
หรือบรรดา ผู้ที่คอย
la mia ira si è accesa contro di voi,
ช่วยเหลือเจือจานสมาชิก ในครอบครัวของพวกเขา
perché non avete detto di me cose rette
และในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์
come mio servo Giobbe.
ภาระที่สั่งสมไว้ทำให้ฝังใจ
Questo è quello che dice
ว่า
il Signore agli amici di Giobbe.
พวกเขาเป็นกลุ่มที่ถูกกำหนด
Il mio servo Giobbe pregherà per voi affinché per riguardo a lui
นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นใน ช่วงสองสาม ปีที่ผ่านมากับการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
non punisca la vostra stoltezza, perché non avete detto di me cose rette come mio servo Giobbe.
และมันก็กำลังเกิดขึ้นตอนนี้กับสงคราม ในยูเครนด้วย
La dichiarazione di Dio ci sorprende, perché abbiamo letto le pagine infuocate della protesta di Giobbe, che ci hanno lasciato sgomenti. Eppure, dice il Signore, Giobbe ha parlato bene,
แล้วทรงตั้งข้อ สังเกตว่า พระเจ้ามิ ทรงตะขิดตะขวงพระทัยที่จะเผชิญหน้ากับ
anche quando era arrabbiato, era anche arrabbiato contro Dio, no?
โยบ เพราะตั้งแต่
Ma ha parlato bene,
แรกแล้วที่พระองค์ทรงยินยอมให้เขาระบายความ
perché ha rifiutato di accettare che Dio sia
ทนทุกข์ออก มาด้วยการต่อล้อต่อเถียงพระองค์
un persecutore. Dio è un'altra cosa,
การอธิษฐานภาวนาจะต้องเป็นแบบนี้
e che lo cercava.
ก็คือเกิด ขึ้นมาเองเหมือนอย่างที่ลูก
E in premio Dio restituisce a Giobbe il doppio di tutti i suoi beni
พูดคุยกับ พ่อและเล่าทุกเรื่องให้ พ่อฟัง
dopo avergli chiesto di pregare per quei suoi cattivi amici.
เพราะเขารู้ดีว่าพ่อจะเข้าใจเขา
Il punto di svolta della conversione della fede
กระแส เรียกแห่งความเชื่อ ของโยบซึ่งปรากฏ ขึ้นอย่างเด่นชัดจากการเร้าวิงวอนพระเจ้าโดยไม่หยุดหย่อนเพื่อความชอบธรรมสูงสุดนั้นสรุปได้
avviene proprio al culmine dello sfogo di Giobbe, là dove dice: io lo so che il mio vendicatore è vivo e che ultimo
ด้วยคำพูดของเขาที่ว่า ข้าพระองค์เคยได้ยินถึงพระองค์ด้วยหู
si alzerà sulla polvere.
แต่บัดนี้ตาของข้าพระองค์เห็นพระองค์
Dopo che questa mia pelle sarà distrutta
ประจักษ์พยาน เช่น นี้น่าเชื่อถือยิ่งนักหากถูกหยิบยกขึ้นใน
senza la mia carne, vedrò Dio, mio Redentore vive,
วัยชราที่ความเปราะ
con pace.
บางและการสูญ
E così, dopo tutta questa cosa di,
เสียของพวก ท่านมีเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ
di dolore, di gioia di Giobbe,
บรรดาผู้ที่แก่ตัวลงพวก ท่านได้พบเห็นประสบการณ์เหล่านี้มานักต่อนักแล้ว
la voce del Signore è un'altra cosa. Io so che il mio Redentore vive, è una cosa bellissima. Possiamo interpretarlo così: mio Dio,
แล้วทรง สรุปโดย ทรงเน้นย้ำว่า
io so che tu,
ผู้สูง อายุก็คือผู้ที่พบหนทางในการ
la fede semplice in Gesù Cristo,
เป็นประจักษ์พยานแบบนี้
la fede semplice che il Signore sempre ci aspetta e verrà.
ผู้ซึ่ง แปรเปลี่ยนความขุ่นข้องหมองใจต่อการสูญเสียให้กลับ
La parabola del libro di Giobbe rappresenta in modo drammatico ed esemplare quello che nella vita accade realmente.
กลายเป็นการยืน หยัดรอคอยพระสัญญาของพระเจ้า ซึ่งด้วยแบบอย่างการอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าด้วยความวางใจ
Siamo stati impressionati dal loro
บรรดาผู้
Ma spesso siamo anche rimasti
อาวุโสและปู่ย่าตายายจึงสามารถสอนสั่งเราให้เป็นหนึ่งเดียว
ammirati di fronte alla fermezza della loro fede,
กับพระเยซูผู้ถูก ตรึง
del loro amore,
พระผู้ซึ่ง บนกางเขนได้มอบองค์อย่างสิ้นเชิงไว้ในพระหัตถ์พระบิดาของพระองค์ในสวรรค์พระผู้ซึ่งความรักอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์แปร
del suo silenzio. Penso ai genitori di bambini con grave disabilità. Avete pensato ai genitori di bambini con grave, hanno visto i miei occhi
เปลี่ยนความตายให้กลับกลายเป็นชีวิต
che
และแปรเปลี่ยนความชั่วร้ายแรงให้กลับ
questi vecchi
กลายเป็นความดีงามเหลือคณานับ
somigliano a quella faccia del figlio di Dio sulla croce che si abbandona al Padre. Grazie.